ใครอยากได้ Android Tablet ไซส์มินิหน้าจอ 8.8 นิ้วที่จัดสเปคมาแบบแน่น ๆ เพื่อการดูหนังและเล่นเกมสุดมัน ดีไซน์สวย Unibody หน้าจอ 2.5K ชิปเซ็ต Snapdragon 7 Plus Gen 3 เร็วแรง ให้แรมมา 12 กิก เล่นเกมได้ลื่น ๆ เลย ทั้งหมดนี้ราคาแค่หมื่นต้น ๆ แถมยังมีเคส มีอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ และมี gamepad จอยสติ๊กแถมมาในเซ็ตด้วย คุ้มค่าคุ้มราคาสุด ๆ สนุกเต็ม speed นี่คือ Alldocube iPlay 70 mini Ultra
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ ใครที่กำลังอยากได้แท็บเล็ต Android นะฮะ เอาแบบไซส์เล็กๆ ไม่ต้องจอใหญ่มาก แต่อยากได้สเปคแบบแรงๆ เร็วๆ ใช้ทำงานดูหนังฟังเพลง เล่นเกมสนุกๆ เลย เชื่อไหมครับว่าคุณไปเดินหาตามท้องตลาดหรือค้นตามเน็ตจะซื้อออนไลน์นะครับ มีให้เลือกน้อยมาก ตลาดบ้านเราเนี่ยตรงนี้มันเป็นช่องโหว่อยู่เลย แล้วแท็บเล็ตที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ยี่ห้อ Alldocube ครับ เมื่อ 1 ปีที่ผ่านมานะฮะ ปีที่แล้วผู้บริหารของ Alldocube เนี่ยนะครับ ก่อนที่เขาจะมาบุกตลาดในเมืองไทยเนี่ยเขาได้มาหาผมที่สตูดิโอเลย แล้วมาขอคำปรึกษาว่า โอ้ พี่หลามถามหน่อยสิ ถ้าเราจะเอาแท็บเล็ตมาขายในเมืองไทยเนี่ย เราจะเอาแท็บเล็ตสเปคไหนดีไซส์ไหนดี ผมบอกเลย ผมบอกจุดนี้เขาเลยบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยไซส์เล็กๆ แบบนี้นะครับแบบพกพาสะดวกเนี่ยไม่มีแบบว่าใส่ชิปเซ็ตมาแรงๆ ไม่มีใส่แรมมาเยอะๆ ทำให้ใช้งานได้เร็วแรงไหลลื่น ไม่มี มีน้อยมาก ซึ่งถ้า Alldocube เอารุ่นนี้มา โอ้โห รับรองขายได้แน่นอน ผมบอกเข้าไปแบบนั้น 1 ปีที่ผ่านมา หลายคนอาจจะเพิ่งคุ้นเคยกับแบรนด์ Alldocube นะครับ จริงๆ แล้วในเมืองนอกนี่ โอ้โห เขาไม่ใช่มือใหม่เลย ไม่ใช่บริษัทที่เพิ่งเปิดขึ้นมานะครับ Alldocube เนี่ยในประเทศจีนเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี 2005 นับจนถึงทุกวันนี้นี่ 20 ปีแล้วครับ 20 ปีเนี่ยประสบการณ์ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมผมจะบอกเลย เคยร่วมงานกับบริษัทใหญ่ ๆ มาแล้วครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็น Qualcomm MediaTek Microsoft Intel โอ้โห แต่ละบริษัทเนี่ยก็ประสบการณ์สูงๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่ทาง Alldocube ได้มากับเวลาที่ทำตลาดมาอย่างยาวนานเนี่ย มันทำให้เขาสามารถทำผลิตสินค้าที่ออกมามีประสิทธิภาพดีได้ และมีอยู่รุ่นหนึ่งครับที่เป็นรุ่นพระเอกของเขาเลย นั่นก็คือแท็บเล็ตเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ นั่นก็คือ Alldocube iPlay 70 mini Ultra ปีที่แล้วนะครับ Alldocube iPlay เนี่ยส่งไปขายที่ญี่ปุ่น โอ้โห ได้รับการตอบรับอย่างเหลือเชื่อ คนญี่ปุ่นนิยมมากๆ ยอดขายดีมากๆ ถ้าคนญี่ปุ่นยอมรับสินค้าตัวไหนที่ไม่ใช่ของในประเทศเขาเนี่ย คุณว่ามันธรรมดาไหมล่ะ ไม่ธรรมดานะฮะ และวันนี้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วครับ นี่คือ Alldocube iPlay 70 mini Ultra นี่มีคำว่ามินิด้วย Ultra ด้วยมินิก็คือเขาเป็นแท็บเล็ตไซส์เล็กครับ แต่เขาเป็นไซส์เล็กที่ Ultra นะ คือใหญ่กว่าไซส์เล็กทั่วๆไป หน้าจอนี่ 8.8 นิ้วเลย โอ้โห แล้วจอละเอียด 2.5K จัดชิปเซ็ตจัดสเปคแรมมาแบบเต็มเหนียวนะฮะ ชิปเซ็ตนี่ Snapdragon 7 Plus Gen 3 แล้วก็จัดแรมมา 12 กิก เรียกว่าดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ครบครันอย่างแน่นอน แล้วดูในเซ็ตเขาครับ ทั้งหมดนี้มาในราคาไม่ถึงหมื่นกลางหมื่นเลยต้นๆมานิดเดียวไม่ถึงหมื่นกลาง มาทั้งเซ็ตเลยให้มาทั้งเคส ให้มาทั้งอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ ให้มาทั้งแท็บเล็ต และที่สำคัญคือตัวนี้ครับ นี่คือ gamepad joystick เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็ 1,999 บาทแล้ว บวกกับราคาทั้งหมดเนี่ย ผมว่าตัวแท็บเล็ตเนี่ยเหลือแค่หมื่นนิดๆแค่นั้นเอง คุ้มค่ามากๆ วันนี้รีวิวให้ดูครับ Alldocube iPlay 70 mini Ultra เรามาดูดีไซน์ของเขาก่อนเลยนะครับ นี่คือแท็บเล็ตที่เป็นวัสดุ Full Metal ทั้งตัวนะครับ คือเป็นโลหะทั้งตัวเลย แล้วตัวถังของเขาเนี่ยเป็น Unibody ด้วย ซึ่งมันจะให้ความแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษ Unibody เนี่ยนอกจากจะให้ความแข็งแรงแล้วนะครับ ยังให้เรื่องของการระบายความร้อนที่ดีด้วยนะครับ นี่ขอบ body นี่เขามาเป็นทรงเหลี่ยมนะฮะ แข็งแรงบึกบึนนะฮะ เรียกว่าถือจับถนัดมือมากๆ สีนี่จะมีให้เลือกสีเดียวนะครับ นั่นก็คือสีเทา Space Gray ไม่มีสีอื่นให้เลือก แต่ว่าเขามีลูกเล่นเสริมนิดนึง ก็คือตรงปุ่ม power เนี่ยนะฮะทำออกมาเป็นสีแดงครับ โอ้ดูโดดเด่นเลยทีเดียว แผงกล้องหลังน่ารัก <laughs> ดูแล้วเหมือนมี 2 กล้องใช่ไหม แต่จริงๆไม่ใช่ มีกล้องเดียว แล้วอีกอันนึงเป็นไฟแฟลช <laughs> แต่ทำออกมาเนียนมากเลยนะ กล้องหลังเนี่ยให้มา 13 ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้มา 5 ล้านพิกเซล ก็เรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งาน น้ำหนักเบาพกพาสะดวก บางเนี่ยโอ้โหบางใช้ได้เลย บางเพียง 7.9 มิลลิเมตร แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเพียง 335 กรัมเท่านั้นเอง เรียกว่าเป็นแท็บเล็ตไซส์เล็กที่มีน้ำหนักมากกว่ามือถือไซส์ใหญ่แค่นิดเดียว พกพาสะดวกมากๆ ถือจับถนัดมือมากๆ เรียกว่าถือเป็นเวลานานๆ คุณก็ไม่รู้สึกว่าเมื่อยล้าแต่อย่างใดนะฮะ เบาพกพาสะดวกจริงๆ เรามาดูหน้าจอกันบ้างครับ นี่หน้าจอของเขา นี่คือเหตุผลที่เขาตั้งชื่อว่า iPlay 70 mini Ultra คำว่ามินิคือแท็บเล็ตไซส์เล็กใช่ไหมฮะ แท็บเล็ตไซส์เล็กส่วนใหญ่ก็หน้าจอ 7 นิ้วกว่าๆแต่ตัวนี้เนี่ยเป็น Ultra ครับ เพราะว่าเขาขยับหน้าจอขึ้นอีกนิดนึง เรียกว่าจะสุดขอบความเป็นมินิแล้ว เลยจากนี้ไปก็ไม่ใช่มินิแล้วล่ะ เลยต้องใส่คำว่า Ultra เข้ามาด้วย นี่คือหน้าจอขนาด 8.8 นิ้วครับ เรียกว่าใหญ่สุดในไซส์มินินี้แล้วล่ะ ซึ่งผมว่ามันกำลังดีนะ เพียงพอต่อการใช้งาน ผมเป็นคนหนึ่งแหละที่ชอบแท็บเล็ตไซส์เล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ใส่กระเป๋าสะพาย พกพาไปใช้งานในระหว่างวันได้นะครับ ถ้าไซส์ใหญ่เนี่ยมัน พกยาก มันหนัก แล้วมันก็ยุ่งยากด้วยนะฮะ หน้าจอขนาดนี้ไม่มีปัญหา เพราะว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยหน้าจอขนาดนี้เหลือเฟือใช้งานได้เต็มที่แล้ว คนที่เขาซื้อแท็บเล็ตจอใหญ่ๆอ่ะเขาเข้าใจอะไรผิดนะ คือซื้อแท็บเล็ตจอใหญ่ๆมาแล้วมายืดแขนทำอย่างเงี้ย คุณซื้อแท็บเล็ตจอเล็ก ๆ อย่างนี้ก็พอ แล้วถ้าคุณอยากได้จอใหญ่นะ ไม่ยากเลย คุณทำอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะ โอ้โห ใหญ่กว่าบ้านผมอีกเนี่ยนี่เรียกว่าใหญ่กว่าสตูดิโอผมอีกนะ ลองนึกภาพดูดิ คนที่ซื้อแท็บเล็ตจอใหญ่ๆ 13 14 นิ้วอ่ะ คุณลองมาใกล้ๆดิ โอ้โห คุณจะดูจากซ้ายไปขวาเนี่ยคุณต้อง ปาดหน้าดูเลยอะ <laughs> นะฮะ เรียกว่าต้องเหวี่ยงคอดูเลย แค่นี้เอง เราไม่ต้องไปพกให้มันหนัก ให้มันยุ่งยากเปลืองเวลา ไซส์แค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ IPS นะครับ ขนาด 8.8 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยให้มาดีมากนะฮะ 2.5K เรียกได้ว่า resolution แนวนอนนี้นะ 2,560 แล้วแนวตั้งเนี่ย 1,600 โอ้โห ความละเอียดคมชัดสว่างสวยงามมาก และเป็นหน้าจอเพื่อการเล่นเกม เขาจึงต้องใส่ refresh rate มาสูงหน่อย 144 เฮิร์ตซ์เลย นี่เป็นไง โอ้โห เล่นเกมนี่ smooth เนียนตาแน่นอน ค่ายผลไม้เนี่ยใช้เวลาตั้งกี่ปีกว่ามือถือเขาจะมี 120 เฮิร์ตซ์ Alldocube บอกคุณไม่ต้องรอนาน เอาไปเลย 144 เฮิร์ตซ์จ้า โอ้ย สบายสบายขอบเขตสี DCI-P3 ครับ ให้สีสันสวยสดใสและสีตรงแน่นอน ความสว่างสูงสุดของหน้าจอนี่เราเร่งไม่สุดนะ นี่เราลดลงนะ สว่างสูงสุดได้ถึง 500 nit เลยทีเดียว แล้วก็มี Brightness Sensor นะครับ คอยตรวจสภาพแวดล้อมว่าในห้องนั้นน่ะแสงสว่างมากน้อยแค่ไหน ปรับสภาพตามความสว่างและความมืดของห้องได้โดยอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็ยังเป็นหน้าจอที่ผ่านมาตรฐาน YYL1 นี่นะฮะ ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดของระบบรักษาลิขสิทธิ์ดิจิตอลนะครับ ป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์ทำให้หน้าจอนี้นะครับดู Netflix ได้นะครับที่ Full HD นะครับ หรือจะดู YouTube ดูสตรีมมิ่งบริการต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นหน้าจอที่สว่างและสีสันสดใส มีความคมเข้มดีมากๆนะครับ รับชมความบันเทิงเนี่ยโอ้โห ถูกใจทุกคนอย่างแน่นอน บวกกับลำโพงคู่นะครับ เสียงดังกระหึ่มดีใช้ได้เลยนะครับ สนับสนุนระบบ surround รอบทิศทางด้วย Immersive DTS Sound ให้เสียงกระหึ่มเวลาดูตัวอย่างภาพยนตร์ ต่อไปเป็นสเปคเครื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนให้ความสำคัญมาก ๆ ในการเลือกซื้อแท็บเล็ตนะฮะ โดยเฉพาะแท็บเล็ต Android ถ้าชิปเซ็ตไม่แรงให้แรมมาน้อยนะ โอ้โห ใช้งานไปสักพักอืดแน่นอน โอ้โห เรามาดูของ Alldocube iPlay 70 mini Ultra กันนะครับ เขาเลือกใช้ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon 7 Plus Gen 3 ตัวนี้เนี่ยเป็นชิปเซ็ตระดับ 4 นาโนเมตรนะครับ และเป็นชิปเซ็ตระดับรองท็อปของ Qualcomm เลย เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพสูง ชิปตัวนี้AnTuTu ได้ 1,470,000 คะแนน เรียกว่าเร็วแรงความไหลลื่นในการทำงานในการประมวลผลหายห่วงครับ ไม่ต้องห่วงเลย คือถ้าคุณใช้แท็บเล็ตตัวไหนก็ตาม ถ้าAnTuTu ได้เกินล้านนะครับ รับรองประสบการณ์การใช้งานดีแน่นอน เขาให้สมญานามชิปตัวนี้นะ ว่าเป็นน้องของ Snapdragon 8 Gen 3 เลยนะ7 Plus Gen 3 ก็ต้องเป็นน้อง 8 Gen 3 อยู่แล้ว เพราะชื่อมันเรียงกันอยู่แล้ว <laughs> แรมก็จัดมาเต็มอิ่มนะฮะ เรียกว่าไม่ต้องให้แบบมาพะวักพะวนกัน ใส่แรม LPDDR5X มาเลย 12 กิกแบบเต็มๆ เรียกว่าจะเปิดกี่แอป จะสลับแอปไปมายังไงก็เอาอยู่นะฮะ ไม่มีการออกอาการให้เห็นอย่างแน่นอน แถมเขายังมีระบบ RAM Expansion ดึง ROM ที่ว่างอยู่มาทำเป็นแรมได้อีก 8 กิก ตัวนี้ช่วยได้เยอะ เวลาคุณเปิดแอปหลาย ๆ แอปซ้อน ๆ กันไว้อยู่ใน Task นะฮะ แล้วคุณสลับแอปไปมาเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าแต่ละแอปเนี่ยมันสามารถทำงานใน background ได้ เพราะว่ามันจะมีเจ้าพวก RAM Extension ตัวนี้แหละ ที่คอยช่วยพยุงสถานะแอปไว้ แล้วก็ให้มันสามารถทำงานอยู่เบื้องหลังได้ด้วย อันนี้มีประโยชน์มาก ๆ นะครับ Storage ใส่เป็น UFS 3.1 มานะฮะ speed เร็ว ๆ เลย ใส่มาให้ 256 กิก ถ้าคิดว่าใช้เยอะเติมได้ครับ เติม micro SD card เข้าไปได้สูงสุดถึง 1 เทราไบต์เลยครับ Alldocube รุ่นนี้นะครับ iPlay 70 mini Ultra เนี่ย จะเป็นแท็บเล็ตที่มีแต่รุ่น Wi-Fi นะฮะ ไม่มีรุ่นใส่ซิม เพราะว่าเขาสำรวจตลาดแล้ว คนส่วนใหญ่ซื้อแท็บเล็ตนะครับ ก็ไม่อยากได้รุ่นใส่ซิมหรอก อยากได้รุ่น Wi-Fi นี่แหละ เพราะอะไร เราไม่อยากจะมีค่าใช้จ่ายรายเดือน จะต้องมาจ่ายซิมเพิ่มอีกอันหนึ่ง เราก็พกโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว เราก็แชร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ให้แท็บเล็ตของเราได้ใช้ด้วย นี่คือจุดที่หลายคนใช้กันอยู่ ซึ่งก็สะดวกเลย แต่ว่ามาพร้อมกับชิปเซ็ต Wi-Fi แบบคุณภาพสูงนะ Wi-Fi 6 Bluetooth ก็ได้เป็นเวอร์ชั่น 5.4 เรียกว่าเขาใส่ของดีมาให้ทั้งตัวนะฮะ แม้กระทั่งพอร์ต USB Type C ตัวนี้ เป็นพอร์ตที่เป็น Type C ด้วย โอนถ่าย Data ได้ด้วย และยังเป็น Display Port ได้ด้วยนะครับ คุณต่อสาย Display Port ต่อออกจอนอก ความละเอียด 4K โอ้โห ไม่ธรรมดา เหลียวมาดูราคาอีกทีหนึ่งจะตกใจ โอ้โห ได้ขนาดนี้เลย แบตเตอรี่ใส่มา 7,300 มิลลิแอมป์ครับ สามารถเล่นเพลงต่อเนื่องได้ 60 ชั่วโมง ดูวิดีโอนี้ดูต่อเนื่องได้ 16 ชั่วโมง ดูสตรีมมิ่งดูได้ 14 ชั่วโมง เล่นเกมหนักๆนี่นะครับ 5-7 ชั่วโมง สบายๆครับ แล้วรองรับชาร์จเร็วด้วยนะครับ PD 20 วัตต์ ซึ่งในเซตของเขาเนี่ยจะมีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ 20 วัตต์ให้มาด้วย นี่เป็นไง คุ้มค่าไหมไม่ต้องไปหาอะแดปเตอร์ และอะแดปเตอร์เนี่ยชาร์จเร็วในสเปคเดียวกันกับที่เขาใช้เลยนะฮะ ก็ชาร์จได้อย่างรวดเร็ว ตัว OS เนี่ยจะเป็น Android 14 นะครับ แล้วก็ครอบทับด้วยตัว OS ที่เป็น User Interface ของ Alldocube นะครับ เรียกว่า OS 3.0L เป็น UI ที่ใช้งานง่ายครับ หน้าตาสะอาดโล่งแล้วก็ออกแบบเป็นสัดเป็นส่วนดีมาก ถ้าสังเกตสเปคที่เขาให้มาคุณจะเห็นไหมฮะว่าเขาจัดสเปคมาแบบเต็มๆเลยนะ เรียกว่าไม่มีกั๊กไม่มีดึงทำให้เราใช้งานเครื่องนี้ได้อย่างเต็มที่สบายใจแน่นอน แถมยังมี AI มาให้ใช้ด้วยนะ นี่มี Gemini Assistant มาด้วยติดมากับ Android นะครับ อยากคุยกับ AI นะฮะก็คุยกับ Gemini Live อยากถามตอบข้อมูล ยิ่งล่าสุดเนี่ย Gemini เนี่ยเขามีไอตัว Nano Banana นะ ใช้ gen รูปได้ด้วย โอ้ย ไปเอา prompt ตามโซเชียลนะ ที่เขาชวนว่าแบบทำเป็นโมเดลย่อส่วนอยู่บนโต๊ะคอม หรือว่าเปลี่ยนฉากหลังเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เปลี่ยนเสื้อผ้า เรียกว่าเล่นสนุกกับ AI ได้เลยสบายๆ มี Gemini อยู่ในนี้ด้วย นอกจากการดูหนังฟังเพลงด้วยแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ เราลองมาเล่นเกมกันดูบ้างดีกว่า นี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับ คือเขาออกแบบสเปคมาเพื่อการเล่นเกมที่ไหลลื่นโดยเฉพาะ และอุปกรณ์สำคัญที่มาในเซตของเขาด้วยนะครับ นั่นก็คือ Alldocube Gamepad Joystick ตัวนี้นะครับ ให้มานี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย โอ้โห นี่มูลค่า 1,999 บาทนะครับ ให้มาในเซตในราคานี้เลย เรียกว่าคุ้มค่ามากๆ ตัดตัวนี้ออกเนี่ยแท็บเล็ตจะราคาถูกดูคุ้มค่ายิ่งขึ้นไปอีก แล้วผมถามทางผู้บริหารเขาแล้วด้วยว่า โอ้โห อย่างเงี้ยถ้าเกิดใครอยากได้อะซื้อแยกได้ไหม ไม่ขายนะครับ ขายพร้อมกัน คือบอกว่าต้องซื้อไปคู่กัน รับรองประสิทธิภาพดีสุดๆ ใช้คู่กัน work สุดๆ นะฮะ ตัวจอยสติ๊กหรือว่าตัว gamepad ตัวนี้นะฮะเขาก็ออกแบบมาเพื่อใช้งานกับเจ้าตัว iPlay 70 mini Ultra ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะมีเป็นจอยสติ๊กยื่นขึ้นมา 2 ข้าง แล้วก็ยืดออกมาอย่างนี้ได้เห็นไหมเขายืดได้ปรับขนาดได้ เพื่อที่เวลาตอนใส่จะได้ยืดออกมาแล้วก็ประกบเข้าไปได้ เขาออกแบบพอร์ต Type C ที่เราจะต้อง connect เข้าไปกับตัวเครื่องเนี่ยนะฮะ ออกแบบมาดีมากๆ พอร์ต Type C ตรงนี้เนี่ยนะฮะ มันสามารถโยกตัวได้เล็กน้อยครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราจะใส่เข้าไปในตัวเครื่อง เราก็ต้องเอียงพอร์ตขึ้นมานิดหน่อยใช่ไหมมันจะฝืนพอร์ตนิดหน่อย แล้วเราก็เสียบเข้าไปให้แน่น พอเสียบปุ๊บเราดึงตัวนี้ให้ลงไปเข้าล็อกเรียบร้อยครับ กลายเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลแบบพกพา สุดยอด gamepad ตัวนี้นะครับจะทำให้การเล่นเกมบนแท็บเล็ตของคุณนะครับสนุกยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะจากเดิมที่คุณเคยกดปุ่มต่างๆ บนหน้าจอด้วยการ touch screen ใช่ไหมครับ คราวนี้คุณจะได้กดปุ่มจริง ๆ แล้วนี่บนจอยสติ๊กนี่เขาจะมีปุ่มให้เยอะมากนะครับ มีทั้งปุ่มที่เป็นลักษณะเป็นจอย roller นะครับที่ทำให้เราแต่งตำแหน่งได้ง่ายยิ่งขึ้น มีปุ่มยิง X Y A B นะครับ มีปุ่มทิศทาง แล้วก็มี L1 L2 R1 R2 ที่สำคัญมีปุ่ม M1 M2 อยู่ข้างล่างนี้ด้วย มันทำให้การเล่นเกมของคุณเนี่ยมันเป็น multitask มากขึ้นกว่าเดิม คุณจะ control ได้ดีกว่าเดิม แล้วก็เขาออกแบบดีอีกอย่างหนึ่งคือมีพอร์ต Type C ให้ที่ด้านล่างของตัว gamepad นี้ด้วย คือเราเสียบไปแล้วไง ถ้าเราอยากเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วย เสียบผ่านตรงนี้ได้เลย โอ้โห ออกแบบดีสุดยอดยกนิ้วให้ มาลองเล่นเกมด้วย gamepad จอยสติ๊กตัวนี้ดูนะครับ ซึ่งเวลาเราจะเล่นนะฮะ มันจะมีบางเกมที่สามารถเสียบแล้วเข้าใจแล้วเล่นได้เลย แต่บางเกมอาจจะต้อง setting เล็กน้อยนะฮะ ผมยกตัวอย่างอย่างเกม Dead Cell เกมนี้เป็นเกม Adventure แบบ 2 มิตินะแบบว่าวิ่งไปข้างๆนะฮะ ประมาณแบบพวก Contra Rockman นะฮะ เป็นกราฟิกแบบพิกเซล ถ้าเป็นเกม Dead Cell เนี่ยนะฮะ พอเสียบเข้ากับ gamepad จอยสติ๊กเนี่ยนะฮะ ตัวเกมมันจะรู้ทันทีเลยว่าเราใช้ controller ในการเล่นเกมแล้ว เป็นอัตโนมัติเลยไม่ต้องตั้งค่าใด ๆ เลยนะครับ เกมนี้จะรองรับการเล่นที่ 144 เฟรมด้วยตรงกับหน้าจอเราเลย เราลองปรับกราฟิกสูงสุดนะครับ แล้วก็ไม่มีการจำกัด frame rate นะครับ ลองเล่นดูนี่เป็นไงฮะ ประสิทธิภาพของ 144 เฮิร์ตซ์นี่สุดยอดครับ smooth เนียนตามาก ๆ จะวิ่งฟันกระโดดปล่อย skill ได้อย่างลื่นไหล เล่นได้ลื่น ๆ เลยนะครับเกมนี้นะครับ ลองเกมที่แบบว่ากินกราฟิกโหด ๆ ดูบ้าง อย่าง Genshin Impact เราก็ปรับกราฟิก preset เป็น High นะครับ เล่น frame rate 60 เฟรม ถ้าเราจะเล่นด้วย gamepad จอยสติ๊กตัวนี้ต้องเข้าไปปรับตั้งค่านิดหนึ่ง เข้าไปที่ Control เลือก Control Type นะครับ จากนั้นเลือกเป็น Controller เราก็จะใช้งานจอยสติ๊กตัวนี้ได้แล้วนะครับ เล่น Genshin Impact ด้วย Controller นี่ โอ้โห นี่ผมเล่นความละเอียดเต็ม 2.5K แล้วก็อัดหน้าจอไปด้วย เรียกว่าทรมานเครื่องแบบสุดๆนะครับ ดูว่าเขาจะทนไหวไหม ไม่กระตุกเลย ไม่มีอาการเลย โอ้โห เรียกว่าผ่านเลยนะฮะ แล้วที่สำคัญคืออุณหภูมินะครับ อยู่แค่ประมาณ 40-42 องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง ถือว่าไม่ร้อนเลย โอ้โห ระบบระบายความร้อนดีมาก เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ถ้าเล่นอยู่ในห้องแอร์นี่ร่วงลงมาเหลือ 36 37 ได้เลยสบายๆ เรียกว่าระดับ Genshin Impact เรายังเล่นได้สบายนะครับ ประสิทธิภาพของชิปเซ็ตและแรมเนี่ยเหลือเฟือจริงๆ ไปเล่นอีกเกมหนึ่งครับ ชื่อเกมว่า Zenless Zone Zero นี่ เราจะปรับกราฟิกแบบ custom นะฮะ เรียกว่าเป็น High เป็น Ultra แล้วก็เลือก frame rate 60 เฟรม เปลี่ยน controller นิดนึง เข้าไปที่ Input นะครับ ลงมาที่ UI Layout แล้วเปลี่ยนจาก Touch เป็น Controller นะครับ เท่านี้ก็จะเล่นด้วยจอยสติ๊กตัวนี้ได้แล้วนะครับ อัดหน้าจอไปด้วยเล่นด้วยที่ความละเอียด 2.5K เรียกว่าเค้นประสิทธิภาพเครื่องแบบสุดๆ ดูว่าจะไหวไหมนะฮะ อาจจะมี frame drop บ้างเล็กน้อย <laughs> แต่ไม่เป็นไร โดยรวมถือว่าค่อนข้างลื่นเลย ทั้งฟันทั้งยิง ทั้ง ulti สาด skill อุณหภูมิก็เหมือนเดิมครับ 42 ถึง 44 องศาเซลเซียส เกมนี้เราลองเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าอุณหภูมิขนาดนี้ก็ถือว่าไม่มากเลยนะครับ ถือว่าผ่านเลย แล้วการเล่นเกมนะครับจาก touch screen มาเป็น controller แบบนี้นะครับ ผมว่ามันให้ความรู้สึกที่ feeling ที่แตกต่างมากๆ แล้วเรา control ได้ดีกว่าเดิม คือคุณจะเล่นเกมได้เก่งกว่าเดิมอ่ะ ถ้าคุณแบบคุ้นชินกับมันแล้วนะ คุณจะเพิ่มศักยภาพคุณได้ด้วย นี่เป็นไง สุดยอดไหม <laughs> การที่ Alldocube iPlay 70 mini Ultra ตัวนี้นะครับ เล่นเกมได้ไหลลื่น และยังมีอุณหภูมิไม่สูงมากด้วย เพราะว่าระบบระบายความร้อนเขาดีมากนะครับ เขามี Vapor Chamber นะครับ เป็นท่อระบายความร้อน แล้วก็ยังบวกกับแผ่นกราฟีน ที่จะช่วยกันความร้อนไม่ให้ออกมานอกตัวเครื่องด้วยนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยพื้นที่ในการระบายความร้อนเนี่ยมีเยอะถึง 24,570 ตารางมิลลิเมตรทำให้การระบายความร้อนในเครื่องนี้นะครับทำได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เรียกว่าจะเล่นเกมต่อเนื่องลากยาวหลาย ๆ ชั่วโมง เอาอยู่แน่นอน ลองถอดตัว gamepad joystick ออกมาแล้วเล่นด้วยแบบแท็บเล็ตปกติดูด้วย เผื่อบางวันเราไม่ได้เอาตัว gamepad ไปนะฮะ ลองพวกเกมยอดนิยมอย่าง ROV เนี่ยนะครับ เปิดกราฟิกสูงสุด frame rate สูง เปิดโหมด soft light อัดจอไปด้วย โอ้โห ก็ frame rate ดีเลยนะครับ 58 59 ซึ่งก็ถือว่ายัง smooth อยู่นะครับ Asphalt Legend ก็เปิดกราฟิกสูงสุด 60 เฟรม เรียกว่าลื่น ๆ เลย ซึ่งจังหวะที่เราแบบไปชนกับรถคันอื่น หรือมีเศษซากกระเด็นออกมาอะไรเงี้ย มันก็จะเห็น slow motion สวยๆ smooth smooth แบบนี้เลยนะครับ LOL Wild Rift นะครับ ปรับกราฟิกสูงสุด frame rate 60 เฟรมนะครับ ก็อุณหภูมินี่ก็ประมาณ 36-37 องศาสบายๆ แล้วก็อย่างพวกเกมอย่าง Call of Duty Mobile นะฮะ frame rate เป็น max เลยนะ กราฟิก very high เรียกว่าเล็งยิงทีละตัวได้เลย แล้วยิงแม่นด้วยนะ โอ้โห คือ touch screen หรือว่า pointer ของเขาเนี่ยนะฮะ เรียกว่ามี resolution สูง ซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเล่นเกมนะ คือถ้ารายละเอียดของ touch screen บนหน้าจอเนี่ยนะฮะ ถ้าเราไม่สามารถแตะได้แม่นยำเนี่ย เราก็จะเล่นเกมไม่สนุก อันเนี้ยเขาคิดเรื่องนี้มาแล้วด้วย แล้วก็ทำได้ดีเลยนะครับ ซึ่งอย่างเกม Golden Spatula นะฮะ อันนี้เป็นเกมแนว Auto Chess จากค่าย Riot นะครับ เป็นค่ายเดียวกับที่สร้าง League of Legends เลยนะครับ เราลองปรับ Resolution เป็น Ultra HD ปรับ Frame Rate 60 เฟรม ปรับ Image Quality เป็น Ultra เปิดเอฟเฟกทุกอย่างใส่ Anti Alias ใส่ Soft Light ตัวเกมนะ พอเปิดหมดขนาดนี้นะ มันจะมีข้อความเด้งเตือนเลย ระวัง Hardware Overload <laughs> แต่เราไม่กลัว เราจะเล่น เราจะลองเลย เล่นเลย นี่ แล้วอัดจอด้วย ยิ่งโหดใหญ่เลยนะฮะช่วงกระดานที่ 5 ที่ 6 เนี่ยนะฮะตัวละครจะเริ่มเยอะครับเอฟเฟกต์มันก็จะเริ่มตะการตามากยิ่งขึ้นสาด skill ใส่กันนะฮะทั้งกระดานนี่คือนัวๆเลยโอ้โห เฟรมเนี่ยมี drop เล็กน้อยนะฮะเพราะเราอัดจอไปด้วยแต่ถ้าเราไม่อัดจอเนี่ยผมเชื่อได้ว่าไม่มี frame drop นะครับลากกันยาวๆนะอุณหภูมิไม่ขึ้นเลยนะฮะลากกันมาแบบชั่วโมงกว่าๆเรียกได้ว่าเป็นการเค้นพลังแบบสุดๆแบตเตอรี่นะจาก 100% ลดลงไปเหลือ 74% คือถ้าเราไม่โหดขนาดนี้เราเล่นเกมแล้วเราปรับกราฟิกเอาแบบว่าพอดีสวยพอดีเราเนี่ยนะฮะคุณก็จะเล่นเกมได้ยาวกว่านี้แบตเตอรี่คุณก็จะลดลงน้อยกว่านี้นี่ผมปรับแบบโหดสุดๆเพื่อให้ดูว่ามันบริโภคแค่ไหนถ้าคุณอยากได้สวยงามตะการตาแบบนี้คุณก็ต้องยอมนะฮะหรือว่าจะเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยก็ได้นะครับแต่ถ้าเอาแบบยาวๆไม่ได้เอาที่ชาร์จมาอยู่นอกสถานที่ก็ปรับลดลงหน่อยก็จะได้การเล่นเกมที่สนุกสนานแบบนี้เลยสุดยอดมากๆและทั้งหมดนี้คือ Alldocube iPlay 70 mini Ultra นะครับหลายคนเห็นสิ่งที่เครื่องนี้ทำได้แล้วนะครับอยากจะรู้ราคาแล้วใช่ไหมครับไปดูกันเลย Alldocube iPlay 70 mini Ultra มาทั้งเซตแบบนี้เลยนะครับราคาของเขาคือ
Okay.
12,990 บาทในราคานี้คุณจะได้ไปทั้งเซตเลยนะครับได้ตัวแท็บเล็ต Alldocube iPlay 70 mini Ultra ได้เคสใสมูลค่า290 บาทได้อะแดปเตอร์ชาร์จ 20 วัตต์มูลค่า 299 บาทและได้ Alldocube Gamepad Joystick นะครับตัวนี้มูลค่า 1,999 บาทโอ้โห เรียกได้ว่าถ้านับรวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะเกินราคามากๆนะฮะหรือว่าตัดราคาของที่แถมออกตัวเครื่องก็เหลือราคาแค่นิดเดียวเองคุ้มค่ามากๆแล้วยังมีบริการหลังการขายด้วยนะครับรับประกันศูนย์ไทย1ปีเต็มโดยบริษัทที่เป็นผู้แทนจำหน่ายเนี่ยก็คือบริษัท TNC จำกัดนะครับเขามีความปรารถนาที่จะดูแลให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยนะฮะใช้งานได้อย่างสบายใจซ่อมศูนย์ไทย1ปีเต็มและรับประกันว่าในการส่งซ่อมนะครับส่งเคลมจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับไม่มีแม้กระทั่งค่าส่งเรียกว่าดูแลกันแบบดีๆเลยนะครับหาซื้อได้ที่ช่องทางหน้าร้าน True Shop Banana IT และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศใกล้บ้านคุณช่องทางออนไลน์ Shopee Alldocube Official Store Lazada Alldocube Store TikTok Shop Alldocube Thailand หรือถ้าอยากสะดวกนะครับดูคลิปนี้แล้วคลิกที่ตะกร้ามุมจอสั่งซื้อผ่านพี่หลามได้เลย <laughs> นะฮะสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามข้อมูลหรือว่าส่งเคลมส่งซ่อมนะครับได้ที่ Line Official @alldocube.th ติดต่อได้ในเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นและนี่คือแท็บเล็ต Alldocube iPlay 70 mini Ultra แรงเต็มสปีดเกมไหนก็โดน